เข้าข่าวไทยกัมพูชาแล้ว นึกถึงคิดถึง เธอหายไปไหน ตั้งแต่วันที่ได้เปิดโทรศัพท์ แล้วก็มีคลิปต่างๆเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าเธอจะหายไป
คือไม่พูดถึงเรื่องนี้มีมาปรากฏแหละแต่ว่าไม่พูดถึงไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน
ดูข่าวไปแล้วช่วยกันตามหาเจ๊มาลีหน่อยเจ๊มาลีอยู่ไหนแต่ว่าสำหรับความเคลื่อนไหวคุณผู้ชมครับกัมพูชาเขาไปหลอกนักข่าวมาทำไมใช้คำว่าหลอกอ่ะก็ไปหลอกสิเพราะไปบอกนักข่าวต่างประเทศ
บอกว่า
นะบอกว่าเนี่ยไทยก็ลุกลานกัมพูชาที่บ้านหนองจานหลอกไหมหลอกนี่ไงหลอกมาถึงปั๊บนักข่าวมาดูถึงแนวรั้วเลย
ไทยอัดក្បាលមក
นี่ครับก็ say hello นะเขามาถึง นี่ say hello ใหญ่เลยนะครับทหารเราก็
อยู่นู่น
ใครวะเขากดสแลนดูหน่อย
คือเห็นแต่หมวกฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ ก็ที่บ้านหนองจานเนี่ยนะคุณผู้ชมนะตรงข้ามกับจังหวัดบันเตียเมนเจยของกัมพูชาเนี่ยนะนักข่าวต่างชาติโดนหลอกมาครับโดนหลอกเพราะว่าประเด็นที่เขาไปพูดว่าให้นักข่าวมาเนี่ยคือบอกเนี่ยไทยลุกลานกัมพูชามาดูสินะก็มาโบกมือเป็นมิตรใช่เป็นมิตรกับทหารไทยนะครับนะก็บรรยากาศก็ดี วันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมาครับสำนักข่าวหลายแห่งในกัมพูชาอ้างว่าพานักข่าวจากหลายสำนักทั้งอาเซียนทั้งตะวันตกลงพื้นที่ทำข่าวที่จังหวัดบันเตียเมนเจยนะครับตรงข้ามกับจังหวัดสระแก้วของเราเนี่ยนะ นักข่าวก็โบกมือทหารไทยนะครับ เป็นนักข่าว BBC จากอังกฤษครับ หลังจากให้นักข่าวนะครับมาดูเหตุการณ์ที่บ้านหนองจานแล้วกัมพูชาก็พา ไปดูความเสียหายนี่ที่เจดีพังเลยเจดีพังเลยในจังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งอ้างว่าถูกระเบิดจากเครื่องบิน F-16 มุกเดิมนะของไทยทิ้งใส่ ทั้งที่เป็นเขตพลเรือนไม่ใช่ทหารนี่กล่าวหาเราว่างั้นเถอะ เอาไปดูอีกคลิปหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งเป็นช่วงที่ทหารไทยนะครับส่องไนท์วิชั่นนี่เราดูจากจอไนท์วิชั่นเลยนะก็เห็นความเคลื่อนไหวครับ
เข้ามาได้ไงวะ
นะทหารกัมพูชาแอบเข้ามากลางดึกครับจะมาตัดรั้วลวดหนามโชว์แหละเอาไปโชว์เพื่อนไปโชว์นายนะครับโดนตะเพิดให้ออกไปครับคุณผู้ชมฮะลองดูช่วงนี้หน่อยครับ
มึงเข้ามาได้ไงวะ
ต้องไปถึงจุดหมาย อย่าท้อใจ นะ
รีบออกไปเลย
อย่าท้อใจ ฉันรู้เธอทำได้
นี่ครับเจอแบบนี้เข้าไปมึงออกไปเลยนะทหารกัมพูชาก็จู๊ดนะครับคุณผู้ชมจู๊ดเนี่ยนะชาวเน็ตเขามาดูคลิปก็ผมสรุปใจความเอาแล้วกันนะ ก็ประมาณว่าน่าจะเด็ดขาดไปเลยนะประมาณนี้ก็แล้วกันประมาณนี้ก็แล้วกันครับ
ค่ะดูกันต่อเนื่องคุณผู้ชมตรงด่านเนี่ยด่านชายแดนถาวรอ่ะเขาเปิดเป็นประตูเล็กนะถามว่าเปิดทำไมอ่ะก็มีคนไทยที่อยู่ฝั่งกัมพูชาจะกลับมาแล้วก็ยังมีคนกัมพูชาที่ต้องผลักดันข้ามแดนไปด้วย
คือถ้าจะอ้างว่าไออันแรกเนี่ยก็ยังพอฟังได้ แต่ถ้าจะอ้างบอกกัมพูชาจะกลับไปเนี่ย มันแปลกๆมันฟังดูทำแม่งมีอะไรป่ะเนี่ยมีอะไรป่ะ
ก็เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของเวลาที่คุณผู้ชมต้องฟังดีๆเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยนักข่าวลงพื้นที่ไปตรงจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอรัญญประเทศสระแก้ว หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่เขาปรับมาตรการ เปิดด่านประตูเล็ก เนี่ยไงที่บอกว่าจะผลักดันคนกัมพูชากลับประเทศแล้วก็จะรับคนไทยกลับเข้าประเทศเอาของเก่าก่อนนะ เดิมเนี่ยเขาเปิดประตูเล็กทุกวันแต่เปิดช่วงบ่ายคุณผู้ชมบ่ายโมงถึง4 โมงเย็นแล้วก็มีการประกาศย่นระยะเวลาลดจำนวนวันจำได้ใช่ไหมเป็นวันพุธวันอาทิตย์แค่2วันคุมสถานการณ์ลดความแออัดตรงชายแดนสระแก้วเจ้าหน้าที่บอกว่ามาตรการนี้มันเป็นไปตามแนวทางเดิมคือผลักดันแรงงานกัมพูชาและชาวไทยที่ข้ามแดนผิดกฎหมายกลับประเทศต้นทางแล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกในการรับคนไทยที่ต้องการเดินทางกลับเข้าประเทศและมีการออกประกาศยืนยันถึงการปรับเวลาให้ทั้งประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบอย่างเป็นทางการ ดังนั้นคุณผู้ชมล่าสุดค่ะทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วเนี่ยเขาประกาศผ่านโซเชียลชี้แจงกรณีนี้เปิดประตูเล็กย่นระยะเวลาบอกว่าเป็นการอนุโลมให้คนไทยที่ยังตกค้างอยู่ในกัมพูชาและคนกัมพูชาที่ประสงค์จะเดินทางกลับกัมพูชาวันสุดท้ายเมื่อวานซึ่งเป็นกลุ่มที่มีเอกสารเดินทางถูกต้องไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นพี่เบิร์ตคือมันมีกระแสข่าวมาเยอะไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเขาบอกว่ามีเจตนาแค่นี้เลยไม่ได้มีเจตนาเป็นอย่างอื่นตามที่เป็นกระแสข่าวแล้วก็ยืนยันนะคะว่าทุกจุดผ่านแดนในพื้นที่สระแก้วยังปิดเหมือนเดิมแล้วทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสระแก้วก็กราบขอโทษพี่น้องประชาชนที่เวลาที่นำเสนอคือมาพอมันมีโพสต์ออกไปหนังสือแจ้งออกไปแล้วคนอาจจะเข้าใจผิดก็เลยแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกันเมื่อวานที่เปิดประตูเล็กเนี่ยมันด้วยเหตุผลนี้เนี่ยแหละค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยเรื่องของการเปิดปิด
จะยังไงใช่ไหม
จะเป็นยังไงต่อนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันครับชายแดนไทยกัมพูชานะฮะเราพาไปต่อครับพันเอกชัยณรงค์กาศรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่12กองกำลังบูรพาลงพื้นที่ไปดูแลความเรียบร้อยเห็นภาพบรรยากาศแบบ
ค่ะ
อืม
นี้แน่นอนครับบ้านหนองจานในพื้นที่อำเภอโคกสูงที่สระแก้วเมื่อวานนี้นะครับย้ำว่าขอให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎอัยการศึกที่ประกาศออกมาโดยเฉพาะการไม่พกพาอาวุธเข้ามาครับ รวมไปถึงงดใช้เครื่องขยายเสียงและก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใยของคนไทยทั่วประเทศเมื่อวานนี้ก็เจอโบเล็กโบใหญ่นี่ฮะสวมกอดให้กำลังใจทหารครับแม้ว่าฝนจะตกลงมาปล่อยๆก็ตาม ส่วนบรรยากาศบ้านหนองจานในพื้นที่ตรงใกล้ๆแถวนั้นนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มคนมาให้กำลังใจแม้ฝนจะตกลงมาตลอด แต่ก็ยังคึกคักครับเดินทางมาจากต่างจังหวัดก็มีจังหวัดสระแก้วก็มีครับ
โอ้โฮ
นี่เสียงฝนดังสนั่นเลยนะสวมเสื้อลายธงชาติถือธงไตรรงค์ครับสวมโบธงชาติกระเป๋าลายธงชาติพ่อค้าแม่ขายก็มาปักหลักขายของด้วยนะครับมวลชนอีกหลายคณะเอาเสบียงอาหารมามอบให้กับทหารและเพื่อเป็นกำลังใจแจกฟรีเลยมีทั้งทอดมัน
อ๋อ
มีทั้งลาบหมูนอกจากนี้ครับบางคนมาพร้อมกับสีสัน อย่างเช่นธงไตรรงค์ที่มาโบกสะบัดให้รู้ว่านี่เป็นแผ่นดินไทยหรือแต่งตัวเป็นนายจันหนวดเขี้ยวก็มาครับนายชนะพัฒน์พ่วงญาติหรือว่าพี่หนึ่งอายุ58ปีเดินทางไปให้กำลังใจทหารแนวหน้าชาวบ้านเห็นก็ตกใจนักรบในอดีตครับมาปรากฏโฉมอีกครั้งพี่เขาเป็นคนนครนายกมาทำกินอยู่สระแก้วแต่ว่าด้วยบุคลิกลักษณะแล้วคล้ายนายจันหนวดเขี้ยวก็เลยขอแต่งตัวเหมือนกับยุคโบราณมาให้กำลังใจพร้อมกับสะพายดาบมาด้วยด้านหลังนะฮะ
อืม
ส่วนอาจารย์ปาหนันแห่งเรือนสักคิ้วอรัญญประเทศครับสวมชุดไทยศิวาลัยสีแดงคนนี้ฮะและแน่นอนครับโบ อีกนิดเดียว
อืม
อีกนิดเดียว
ครับ
พี่กั้งจะขอ F แล้วนะฮะ
<laughs>
พี่กั้งชอบเลย
ฮะ
สวมชุดไทยครับวัตถุประสงค์อยากจะสื่อสารให้ชัดว่าเนี่ยชุดไทยนะจ๊ะกัมพูชาอยากเคลมจ้ะเราสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะจ๊ะและนอกจากนี้ครับมีชาวบ้านจากวังน้ำเย็นครับแต่งชุดไทยศิวาลัยสีเงิน มาร่วมด้วยครับก็เข้ากลุ่มเลยครับบรรดาสาวชุดไทยเมื่อวานนี้พร้อมกับโบเล็กกลางใหญ่และแสดงความเชื่อมั่นในกองทัพโดยเฉพาะแม่ทัพภาคที่2ว่าจะช่วยปกป้องประเทศไทยได้และให้กำลังใจทหารไทยทุกนายที่ร่วมปกป้องผืนแผ่นดินไทยนี่เข้าเดือนกันยาแล้วใช่ไหมครับ1 กันยานับถอยหลัง
อา
อีก29วันแม่ทัพภาคที่2ก็จะเกษียณอายุราชการและปลายเดือนกันยายนนี้หลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ทุกคนนั้นก็ส่งกำลังใจให้กับแม่ทัพแล้วก็ภารกิจตอนนี้ก็เดินสายอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ครับ